เอาละค่ะทุกคนอันนี้นะคะ คือหน้าร้านของไอยะคาเฟ่นะคะ เขาจะอยู่บนซอยไทรม้านะคะ ร้านก็จะเป็นร้านกว้างๆโล่งๆร้านน่ารักนะคะ มีมุมแบบว่าถ่ายรูปได้ ทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ร้านไอยะกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ กรุณาสวมหน้ากากก่อนเข้าร้านจ้า เขาบอกไว้ เดี๋ยวนะคะ เหมือนมีอะไรผิดปกติอยู่นิดนึง
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ ยใครคะเนี่ย
เอา <laughs> สวยมากค่ะ
เจ้าของร้านคนสวย
สวยที่สุด สวยยืนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่
<laughs> เจ้าของร้านไอยะคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อื ม ทำอะไรอยู่เอ่ย
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
อ่า เรากำลังสกรีนนะคะ
เอ๊
แก้วค่ะ วาดเองค่ะ
ความใส่ใจของแม่ค้าจ้า
แหม โอเค ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู ความ create นี่เป็นเลิศ สัญลักษณ์ของที่นี่คือรูปหมีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม นี่ thank you
Thank you นะคะ
นะขอซูมนิดนึง ขอซูมนิดนึง
โอเคค่ะ
นี่นะคะ ถ้ามาทานกาแฟที่ร้านไอยะจะเจอรูปหมีนี
ใช้่
ค่ะ
ทุกแก้วเราเป็นคนวาดเองนะคะ
แล้วก็กำลังเขียนชื่อ
อายะค่ะ
ไอยะ จริงๆแล้วร้านเนี้ยต้องออกเสียงว่า
อายะค่ะ
ขออีกที
อายะ
<laughs> ไม่ใช่ ไอยะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อายะค่ะ อายะค่ะ อายะซึ่งแปลมาจากอ่า
<laughs> เออ
เป็นคำคำอุทานของคนใต้นะคะ ก็คือไอยะนั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำให้มันดูแบบน่ารักหน่อยเป็นไอยะ
อ่า
ไอยะดีจังไอยะอร่อยจัง
ส
ไอยะสวยจังคือความหมายของไอยะคือดีหมดอะค่ะ
อ่า
ไอยะ
อ่า
แม่ค้าน่ารักจังอ้า
เอ้ย
ยยะ อือหือ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่ออำค่ะ เป็นเจ้าของร้านไอยะค่ะ ร้านไอยะของเราอยู่ อ่า เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ อยู่ในซอยไทรม้าค่ะนนทบุรี
อืม
นนทบุรี <laughs> จุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านกาแฟนะคะ เนื่องจากว่าเราน่ะทำงานมาตั้งแต่เด็ก ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยค่ะ ตอนนั้นน่าจะอยู่ช่วงปวช ข้ามเกี่ยวปวสนะคะ เราไปทำงานที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งค่ะ อยู่ที่ เอ่อ แถวรามคำแหง ตอนนั้นก็คือแบบ ได้ทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟประมาณปีกว่า เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ จากตรงนั้นทั้ง เอ่อ ชงกาแฟ ทั้งทำ Latte art ทั้ง take care ลูกค้า ซึ่งเจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้านที่น่ารักมาก เขาให้ประสบการณ์เราเยอะมากค่ะ เราก็เลยได้ตรงนั้นมา แล้วก็หลังจากที่ทำงานเสร็จก็มาเรียนใช่ไหมคะ มาเรียนก็ เราก็ลืมไปแล้วนะว่าเราอะเคยทำงานร้านกาแฟ
อืม
จนวันหนึ่งเราเรียนจบ เราก็ทำงานมาหลายที่ ทำงานบริษัทเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ เงินเดือน แปดพัน บาท
อืม
ทำไปทำมา ทำมาทำไป หรือ แล้วก็ทำงานบริษัทด้วย ขายของด้วย ขายข้าวมันไก่ ขายส้มตำก็เคยค่ะ
ทุกอย่าง
ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ค่ะ มันไม่ตอบโจทย์ความเป็นเรา เราก็เลยกลับมาย้อนคิดว่า เฮ้ย เราเคย เราเคยมีประสบการณ์ในการทำร้านกาแฟเนาะ เราลองมาเปิดร้านกาแฟดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เริ่มต้นจาก kiosk เล็กๆนะคะ ซึ่งเราก็มาไปซื้อ kiosk มาแค่ ห้าพัน บาท แล้วก็มาทาสีเอง ด้วยตอนนั้นก็ไม่มีงบประมาณ
อืม
ไม่มีงบประมาณ แต่ว่าเรามีใจที่เราจะเปิดใช่ไหมคะ
อือฮึ
ไปซื้อ kiosk มาเล็กๆ ก็มาเริ่มทำจากเป็นร้าน ชื่อร้านกับ อ่า อายะขนมปังกับชาเย็น เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเครื่องกาแฟ
อืม
อ่า พอเราเริ่มจุดเริ่มต้นเล็กๆแล้วอะ จุดเริ่มต้นเล็กๆส่วนมากมันจะกลายเป็นจุดใหญ่ เราก็ไปเช่าที่อยู่ที่แถวโรงพยาบาล แถวปากเกร็ดค่ะเป็นห้อง
อื ม
ห้อง ห้องก็ประมาณ สี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องเล็กๆ ขายให้กับ เอ่อ คุณหมอพยาบาล คนที่อยู่ในโรงพยาบาล ปรากฏว่ามันมีปัญหา เราก็เลยมาหาที่หาทางอยู่ใน อ่า อยู่ในซอยบ้าน ก็คือซอยไทรม้านะคะ ก็คือจนมาเป็นได้ร้านไอยะร้านนี้นะคะ
อืม อืม
โชคดีมากค่ะที่คุณหมอเขาแบ่งพื้นที่ตรงนี้ให้เราได้เช่า แล้วก็เราก็เลยได้มาเปิดร้านกาแฟอยู่ตรงนี้จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ เข้ามาในซอยไทรม้าประมาณ เอ่อ สัก แปดร้อย เมตรค่ะ ก็จะเจอโรงพยาบาลสัตว์อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ตึกเขียวๆ
อือฮึ
เราที่เรามองทำเลตรงนี้เพราะว่ามันมีโรงพยาบาลสัตว์ตั้งอยู่ แล้วมันมีที่จอดรถ นี่คือเป็นการมองหาทำเลด้วยนะคะ
อืม
ทำเลในกรุงเทพณปัจจุบันนี้คือสิ่งสำคัญคือที่จอดรถต้องมีค่ะ
อืม
เขาจะได้จอดรถสะดวกสบายค่ะ แล้วเราก็ตั้งใจว่าเราอยากทำร้านกาแฟที่มันเป็นลักษณะของร้านกาแฟเล็กๆ
อืม
สร้างความอบอุ่น เข้ามาแล้วเหมือนรู้สึกว่าเหมือนบ้าน
อืม
เข้ามาแล้วเหมือนบ้าน เราก็เลยแบบสร้างออกมาในลักษณะการเหมือนเป็นบ้านหลังน้อยๆหลังนึงอะค่ะ เราจะ take care ลูกค้าเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนครอบครัวค่ะ ทุกคนเข้ามาคือทุกคนมีความสำคัญกับเราหมด นั่นแหละ น่าจะเป็นความรู้สึกที่ลูกค้าจะได้รับจากที่นี่
อืม
นอกจากกาแฟที่อร่อยแล้วนะคะ <laughs> สโลแกนของที่นี่นะคะ อันนี้คือลูกค้าเป็นคนตั้งให้นะ ไม่ได้เป็นคนตั้งเอง ลูกค้าบอกว่ากาแฟอร่อยแม่ค้าน่ารักค่ะที่นี่มีทุกอย่างค่ะ มีชานมไข่มุก มีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ จะเป็นน้ำผลไม้สกัดก็มีค่ะ น้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากทานกาแฟค่ะ ก็สามารถทานน้ำผลไม้ได้นะคะ ชานมไข่มุกของเราก็จะเป็นชาไต้หวันค่ะ ชาไต้หวันไข่มุกค่ะ
เคล็ดลับค่ะ ที่เอาใจแบบว่าลูกค้าได้จนถึงทุกวันนี้ ความเป็นเรานี่คือชนะใจลูกค้ายังไงบ้างคะ? <chuckles>
<laughs> เอาจริงๆนะคะ ทุกอาชีพ ทุกคนต้องมีความเป็นตัวเองค่ะ ยิ่งถ้าเปิดร้านกาแฟเราต้องหาตัวตนของเราให้เจอว่าเราเป็นคนแบบไหน
อืม
อย่างที่ร้านนะคะ เอ่อ สิ่งที่เราสามารถที่จะเอาลูกค้าอยู่ ก็คือรอยยิ้ม ความสนุกสนานนะคะ
อืม อืม
การ อ่า เอาใจใส่ลูกค้า เราเป็นยังไง เรามีความสนุกโปกฮาหรืออะไร เราแสดงออกมาให้ลูกค้าได้ ได้เห็นเรา เขาจะประทับใจในตัวเรา ยิ่งไปกว่านั้นคือการบริการ การบริการ การบริการนี่คือมาอันดับ
อืม
รสชาติอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็การบริการอันดับสอง
อือฮึ
ซึ่งมันสำคัญมากกับการเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ซึ่งเจ้าของร้านเป็นคนดูแลเอง มันสำคัญมากค่ะ
อืม
อันดับแรกเลยเข้ามาเขาต้องเห็นรอยยิ้มของเรา เขาต้องเห็นรอยยิ้มสดใสที่เข้ามาปุ๊บ สวัสดีค่ะ เราเต็มใจที่จะให้แบบให้บริการเขา นั่นคือเคล็ดลับ แล้วก็การพูดคุย การไถ่ถาม เราไม่จำเป็นว่าเขาคือคนแปลกหน้าถูกไหมคะ แต่เราสามารถที่จะเออไถ่ถามเขา พี่สบายดีไหม พี่ทำงานอะไรคะ พี่อยู่ คือเป็นการสอบถามสารทุกข์สุขดิบถูกไหมคะ เหมือน เหมือนเราเป็นพี่เขาหรือเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกค้าก็จะกลายเป็นความรู้สึกว่า เออ มาร้านนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นใจหรือมีเพื่อน
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นเคล็ดลับของลูกค้า กลายเป็นจาก จากลูกค้าเริ่มต้นจากลูกค้า ทุกวันนี้กลายมาเป็นเพื่อนเราหมดแล้วค่ะ <chuckles>
อื ม
เวลาว่างๆ
อืม
ถ้าไม่มีลูกค้าไม่ต้องเครียดค่ะ จับขึ้นมาค่ะ TikTok เล่นได้เลย คลายเครียดอยู่คนเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งรอลูกค้าจะมาเมื่อไหร่ ไม่ต้องค่ะ
อา
ไม่ต้อง มีความสุข มีความสุขตลอดทุกเวลาทุกขณะ
อา
เนี่ยค่ะ เราเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาหาเราเองนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้เรามีใจ มีใจที่ มีใจที่มีความสุขและเบิกบานค่ะ อ่า เราจะได้มี เขาเรียกว่าอะไร ถ้าจิตใจเราห่อเหี่ยวเนาะ เราก็จะไม่รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเลวร้ายไปหมด เราดึงพลังใจจากภายในก่อน ให้เรามีความสุข เราไม่ได้มองว่ามันคือโควิดหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าทุกคนก็ต้องเจอ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปกังวลกับมันนะคะ เราแค่มีความสุขกับตัวเองทุกๆๆๆๆวัน
อืม
แล้วก็เราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยนะคะ
อืม อือฮึ
แล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ ให้ความสุขนำทางให้คุณไปสู่ความสำเร็จ อย่าให้ความสำเร็จเป็นตัวกำหนดว่าคุณคือคนที่มีความสุขนะคะ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในวันนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุขในทุกนาทีในวันนี้เลยค่ะ
กำลังใจจากใครหนอขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม
เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเต็มอิ่มไปกับคลิปนี้นะคะ ที่แต้วได้มาที่ร้านไอยะคาเฟ่นะคะ นอกจากจะได้แนวคิดดีๆ แล้วได้ความบันเทิงสนุกสนานกลับไปแน่นอนค่ะ แล้วมาลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะว่าแต้วจะพาทุกคนไปชิมอะไรที่ไหนยังไง ติดตามได้ที่ช่องกินจุ๊บจิ๊บค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องกินจุ๊บจิ๊บด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ